บัดนี้วันที่17เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่17ที่ข้าพเจ้านายดวงวียะเสนาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยะยะบูชาแดกโอบาจันทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคณะพยัญชนะในบทสืบอย่างต่อเน,นื่นองด้วยเทินหนึ่งบทกลาพระรัตนตรยัยอาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวตาธโมธรรมนามะสริสุปฏิปันโนภะคะวตโตสาวาก้าสังโฆสร้างขังนะมาม,มิสองบทบูชาพระภัยรีพิหน้าอาระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังภารินิพุทโตพุทเนหิ ทารมาโนธานิปารมีหิจะทิสติยาวชีวังอาหางพุทังธรรมังสังขังสารังฆาโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจารามิโสทินาสามบทสดชนุเทวนาสามนตาจากวาริสุอัตตราชันตุเทวตาสัทธังมุนีราชสุนันตุสัทธโมกกัง สัคเฆกามิตรูเปขิริสิกาตเตจันทริเขมวิมานีอิเปรัติจักามิตรูวนกคาเนเคหาวัตุมิเคเตขุมมาจายันตุเทวาชาลตาลวิสเมียก um ัคันทปพนาคาติท um ันตาสั้นติเกยังมุนิวารวจันังซาทัโบมีสุนันตู ธรรมะสัมเนธกาลวยามาตันตาธรรมะสัมเนธกาลวยามาตันตาธรรมะสัมเนธกาลวยามาตันตาสี่บทสวดภูพพาคันมะกาละนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตสรณะขมนาปาเะพุทธังสระนังคาถามิธรรมังสระนังคาถามิสังขังสระนังคาถามิทุติยามปิพุทธังสระนังคาถามิทุติยามปิธรรมังสระนังคาถามิทุติยามปิสังขัง สารนังคาจามิตาติยามปิพุทธังสารนังคาจามิตาติยามปิธรรมังสารนังคาจามิตาติยามปิสั่งขังสารนังคาจามิ6บทส่วนสัจจคริยาคาถา นัตถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวารังเอเตนะสัจวัเชนโสุติเมโหตุสาปทานัตถิเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวารังเอเตนะสัจวัเชนโสุติเมโหตุสาปทานัตถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวารังเอเตนะสัจวัเชนโสุติเมโหตุสาปทาน เจ็ดบทสวดติรัตนปนาณาฆาถาพุทธังนัเมรัตนภูตาสารีราจิตตังธรรมังนัเมรัตนภูตาวิสุทธาสารังสังฆังนัเมรัตนภูตสูตศีลาทิฐิเอตังนาเมติรัตนังรัตนต,นตยาวะหังสัมมาสมัมโมสะวิตวะวัตพุวิเสภูตังอัญยยโยยะอัญโยยานะ ยุตตาโคนาโยข้าวาสปปะสปวัตตังอัส,สุมิตัดทำหิปีตาเทวะตัญาถาทิติทันเทเอกังวินาตัทิตาเรสมะสัมภเวนโลเกกะฮาจิจะจิเรนาปาจักปาตุคูตังคำมพีระยานะวิสยังอติทุทธาสัตถังวินยูหิปันทิตาชาเนหิวิสัญญารูฟังโลกรัรมหิเกหิจิก กะทันจะปารับพระนยียางเกสันจิสุทุพิธิตังคุณากายตายะนามเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัส,สตังมนาศิกสุทธ,ทธปภาษาทัานานุปญ,ญธิกานมะสมุตตัมมะปุญญภูมังทุกขาปมุจนะมุขะสารนางัง ขตานางปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชะในยางนิพานสัจเจกิริยายุปนิสยัยยตังสัมมาจิเดสัมมาละโสธนะสิทธิยาจาสาทุหิอัฏฐากุสเลหุปเสววเนยางปานเนหิจาปิสาระนางขมมนียะเมวตัสมาหิตาติระตนางสาราังขตัมหะ พระตินทิวังคะณะเนสุนมัสสมานาปูเชมาจายัสสะสตังสุปสัสสนะจิตตาตถานุปาริจาริยาสัทธารตาจาุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเช,เชนะตสาจัศธาปิสุวัติหโนตุ ชโยเจธาธรรมวินัยยมหิปมาณปูโตโลกุตตราภิสม,มยโยนิยโตสุโคชังตโสปนิสยัยจายาอาปิโมตุวัตถุตตเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโรแปดนมกาลสิทธิคาถา โยตัคุมาโมหะมาลาปะกาโทสามังวะปุตโตสุโตวิมุตตมาราสัพสาวินิมจายันโตปาเปสิเขมังชนาตังวินัยังพุทธังวารันตังสีรสานามามิโลกาสานาถนจาวินายะกัญจตันเตชะสาเตชะยยสิทธิหตุสัพันตระยะจาวินาสเมนตตธรรมโมเชจโยวิยตัสสะสัตตุเตสีโลกาสุทธิมะัานิยานิโกธรรมาตาราสะถาริสตาวะหุสันติการุสุจินโนธรรมัง วรันตังสีรสานะมามีโมหะปะทาลังอุปสันตธาหังกันเตชะสาเตชะยัสติหงตุสัพพันตารายะจามีนาสสะเมนตุสัทธรมมเสนาสุกตานุโคโยโลคสะบาปุปะกิเลสะเชตาสตุสะยังสัตตินิโยสกุจชะสาวะคาตธรรมังวิธิตังกะโรติสังฆังวรันตังสีรสานะมามีพุทานุพุทธังสมัสสีลาติถิงกันเตชะสาเตชะยัสติหงตุสัพพันตารายะจามีนาสสะเมนตุ ก้าประสวนนโมการะอัตฐกะคาถานโมวาระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเฮศีโนนโมอุตมะธรรมะสาวะกะตะเสวะเตนิธานโมมหาสังคสปิวิสุตสีลาตีติโนนโมโอมาตยารัตตาสารตานาตยัสสะสังฆานโมโอมากะติตัสสะตาสาวะตุตยัสสะปินโมการะปะภะวินาภิฆขะชนตุปปาตะวานาโมการานุภะวินะสุวัติหุนตุสะปทานโมการาสะเตเชนะวิเตมิหุมิเตชวา ปุสสวดมหาสมัยสูตรเอวะเมสุตังเอกังสามัยยังภควาสาเกสุวิหารติกปิละวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิโกสังเคนัสสติงปัญจมเตภิกขุสเตสัพเพภะระหันเตอิตตะยังจะโลกะทตุอีเทวะตัยโพยนะสันนิปะติตังนุตีภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกันจะอัตตะโกจตุนัง wartawan Suutawasakayi kaang hewanaang e tatamusi a ku pakkawasake su wiha rati ka pila wathu saming ma wane ma hatta bi kusang kiana sat pan bi kuste sappehi sa wara hante mitahhi jalo ka haatui thewata. เยบุเยนาสันนิปติตาหุติประควันตังทัศสนายะปิโุสังกัญจายันุนัไมยปิเยนาพระควเตนุปัสังกายามิหังอุปัสังขามิตวาพระควัโตสันติเคปัจเจกคาถาภาสยะมาติอาตะโคตาเทวตาสยธาปินามะภาละวะปุริโสสัมิชิตังวาปะหังภาษาระยะภาษาริตังวาปาหังสัมิชายะเหวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตรหิตา ภควาโตปุระโตปาตุระหังสุวาตตาโคตาเทวตาปะคกวันตังอภิวาเทตวะเอกามมนตังอัถังสุเอกามมนตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติเกีมังคาทังอภาสีมหาสัมมโยปวนาสัมิเทวกายาสมาคตาอาคตามาอีมังคามสัมมาญาขกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาตาโคอปราเทวตาภควาโตสันติเกีมังคาทังอภาสี ต่ตาพิกฆวะสมารถหังสุจิตตังอัตโนมุจุกามมกลางสุสาระเทวเนตานิข้าเหตตวาอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอัตโกะปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกียริมคาทังอปาราสีเจตวากิลังเชตวากลีคังอินทาขีลังโอหจัมเนชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุธามตาสุสุนาคาติอัตโกอปาราเทวตาบคาวาโตสันติเกอิมังคาทังอปาราสีเยกกติพุทธ ah e at ังสาระนังฆาตาเสนาเต ข้ามิสติอปายาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติอาตาโภวควาควาภิกขุอามันเตสศยิปุเยนาภิกคเวทะทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตตธาขตังทัสสานายาภิกขุสังกัญจาเยปิเตภะภิคเวอาเหสุงอาทิตตามัทธานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะเขาวันตานังเอตตาปารมะเยวะเทวตาสันนิปติตาเฮสุงสยธาปี ไม่ห an ังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภาควันตานังเอตปารมยเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสัยธาปิไม่หังเอตาระหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิเทิสามีภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนัธาสาธุขังมนัสสิกาโรธาภาสิสามิเตเอวม พันเตติโคเตพิโขพระวาโตปัจจสสุงพระขวโวเอพระควาเอตตะทวจาศิโลกามานุกัสสามิอัตยถาภูมิมาตตทัศิตาเยสิตาคีรีขัาพารางปะหิตตาตาสมาหิตาปูถุสิหาวาสาลีนาโลมหังสาวิสัมพุนโอทาตามานุนาสาสุทาวิปัสนามานาวิลาภิโยปัญจสตายัต สัติยะตวะเนกาะเพราวัฏเวตาตัวอมันตยิสถาสาวกเสะเสนรติเทวกายาปิกันตเตวิชานาตาปิกกมุเตจอาตาปมะคารุงสุตวะพุทธศาสาสังเตสัมปตุรักมุยานังมนุสยานัทธสันังอภิเกสัตตมัตคุสหัสอัตตาสัตตังเอกสหัสานังอมนุสยานัมัธาสุงอภิเกนัน นันตมัทธคุงที่สาวสปาพุทธะหงตัญจสปังอภิญญาญาวะาวกิตรวานาจักุมาตตัวมาตยิสตาสาวะเกสาเสนีรตเตวะกายาภิกันตเตวิชานาธาภิกขวุเยวุหังคิดติอิสามิขิรหิอนุบุปโสรสตาสาวะสาวิยขาคุมากาปีลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวะนัมันโตยัสสีโนโมทามนาภิกขัภิกขุนางสาวมิติงวานังชะสาสาหิม่าว่ตายะขานันตะวันนิโนอิทิมันโต ชุต <S ess> ิมันโตวันนามันโตยะสัติโนโมธานาอภิกามโภิกขุนางสาวมิติวะนางสาตาคิราติสอาสายยานานาตะวันนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัติโนโมธานาอภิกามโภิกขุนางสาวมิติวะนางอิเจเตโสราสะอาสายยานานาตะวันนีโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันหนามันโตยาสสีโนโมธามนาอภิกามุภิกขุนางสามิติว่านางเวสามิตาปัญจสตายาขานันตตวันนีโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันหนามันโตยาสสีโนโมธามนาอภิกามุภิกขุนางสามิติว่านางกุมภีโรราชกหิงโวิภุลสานิเวสานุภิโยนางสตตชาสังยขานัง วยโรปัสเตกุมพี่โรราชาข่าโกโสปคัศมิติงว่านางปุริมันจาที่สังราชาทาตาราโธภาษาสติกันาพนางอาิปฏิมาราราชยะติีโสบุตตปิตาสาภาหวอินทมนานาอภัพลาอิทิมโตชุติมัโตวันนะมันโตยะสรีนงโมธานา อาภิกามุกภูนังสามาติสิงว่านังทักินันจ่าที่สังราชเวีนุโหตปสหัสสาสติคุมบันดานังอธิปติมหาราชายะสัสิโสอุตตาปิตาสาขาวุินทปมนามาปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยชษฐ์ิโนโมธัปมนาอภิกามุกภูนังสามาติสิงว่านัง ปัจชิมันจ่าที่สังราชาวิรูปโูปัสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัจโสปุตตาปิตาสะพ้าวูอินทมนามาปะลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนันโตยจสัจสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิขุนังสัมมิติงว่านังอุตตรังจ่าที่สังราชากุเวโรตปัสาสติยะธนานังอธิปติมหาราชายสัจโสปุตตาปิตาสะพ้าวูอินทมนามาปะลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนันโตยจสัจสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิขุนังสัมมิติงว่านังปุริมาทิสัง ถ้าตารถโทจะกินเนนาวรุนหะโคปชิเมนาวิรุปภโคกูเวโรุตารางิสังจะตารเตมาราชาสมันตาจตุโรที่สาทัสลัมนาตัสูบันเนกาปีลาวัฒเวติสัมายาวิโรตสาหูวันใจนิกาสภามายากูเกินทุเวเกินทุวิดูจะวิทุตสังหาจันทมมนกามาเสธโธใจกินุมันทุนิมันทุจัปนาโถโอปามันเดวจเทวะโสตจมาตดีจิตตเสโนจขันทผละโรราชาชนโสะโพ อาภูปันจติโกเจวติมพารูสุริยวัชชะสัเอเตจันเยจาราชานองคันธาปัสหาราชุพิโมทมนาพิกามุพิกุนังสัมมิติงวะนังอัตคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัศกากัมพละราษฎระอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตระธาตอาอาคูนาคายาสัสิโนเอราวันโนมหานาคโสปะคาสัมมิติงวะนังเยนะคาราเชสาอาสาอรันติที่พรทิชาปะขีวิสุทธเจักคูเวหา ยาสัตยว่านามาชบตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอาภยันตานาคาราชานามาสิสุปันนาตเขมะมกาสีพุทโธสนาหิวจาิอุปัตะวะหิยันตานาคาสุปันนาสระนามกาสุพุทธังชิตาวชิตวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาเสติอิทิมันโตยาสาสนกาลกัญชามาวิสมาอสุราธานาเวกษาเวปจิตติสุจิติจัพภาราตัวนามุจิสหัสตันจัปวิปุตตนัง สัพเพเวโรจนามกาสันในตวะภาทลิงเสนากระหุพัทธมุปปาขมุงสมาโยธานิพัตตันติภิกขุนางเมิติีวะนังอาปูจัตเทวาปัตถวิจัตเตโชวายโยตถาขมุวารุณาวารุณาเทวาโสมุจัตยัสสะสหเมิตาการุณากายกายาคูเทวาญาสสิโนทัสเตเตทัศรากายาสเปนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสสสิโนโมทามนา อภิกรรมวุ้งภิกขุนางสมิติงว่านางเวณูจะเทวาสหะรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทศุปะนิสาเทวาฉันหามคบุรักขิตาปุสุริยสศุปะนิสาเทวาสุริยะมคบุรักขิตานักขันนิปุรักขิตาวาคูมันทวารากาววสุนังวาสาวเสตุสกโปะฆาปุรินาโตธาเสตธาสดากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนนามันโตยัสสิโนโมธามานาอภิกรรมุงภิกขุนาง สมิติวงศ์นาหัตคาสาภูเทวชะลามกขีสิการิวะอริทกาจโรชาจอมมาบุพ่านิปาศิโนวัรุณาสหธรรมมาจากจุตาจะอานีชกาสุริยะนุจิราอาคูอาคูวาสวัณณีิโนท่าเสตทัสะทากายาสะเป็นอนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันามันโตยะศิโนโมทัมานาอาภิกขามุภิกุนังสมิติวงศ์นาสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตัมมะกุฎาปโดสิกาโค อาคูมโนปดุสิกาอาทาคหารโยเทวเยจารุงหิตาวาสินโนปาราคามหาปาราคาคูเทวยะสัสินโนทัาเสตเตร่าสรากายาสเปนนัตตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนั้นมันโตยะสัสสินโนโมท่ามนาอาภิกามุภิกุนางสมิติงว่านางสุกาการุมหารุณาโคเวคณนาสาสหโอทาตขยาปามโมคาคูเทวะวิจักขนาสถามตาหาราคะชามิสกาจายะสัสินโอทนายังอาคาปจุโนยูทิสา อภิวัสติทาสิเตทัสสารกายาสเปนนานัาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมธามนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวานังเขมียาตุสิตายมากันทกาจะยัสสิโนลัมพิษกาลำมาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาธาคูปารันิมิตาธาเตทัสสารกายาสเปนนานัาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมธามนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวานัง สถิตเทวะนี่กายาสเปนนันตะตะวันนิโนนามันว่าเยนะอาการจงเยจันเยสะสะทิสาสหะปวุทธาสติมัคคีรังโอคาตินนัมนาสวังท่าเขมุฆาตารังนาคังจันังวะอัศิตาติตันสุปมาปรมาตโตจะปุตตาอิทธิมาโตสหัสันนังกุมาโรติโสจะโสปะคาสมิติิงวะนัสะ สหัสสะพรมะโลกานังมหาพรมาะพิติทติอุปปันโนชุติมันตุวิสมะกายโยยะสัจติโสทเสธาอิสระอาคูปเจกกวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหริโตปาริวาริโตเตจัสเพอเอภิกันเตสินเดติเวสปัมมะเกมาราเสนาภิกรรมีปัสสะคณะธรรมันทายังเอถาคณาธรรมปัญธาราเขนนาปันธามัมทุโุสมันตาปาริวาริธาตุมวมุนจิตาโกจินังอิติตะธรมหาเสนุกันหาเสนังอเปสัยิปานิมา ตาลมาหัสจาสานังกตะวานาเถระวังยะถาป่าวสะโกเมโขทนายันโตุสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุทโธอาสัยังวะวะเสตันจาสัพังอภิญญายะวาวะคิตตวานาจัคุมาตตุอามันตยิสัทธาสาวกเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตเตวิชานาตาภิกขุเตจะอาตัปปมะคารุงสุตะวาพุทธศาสาสนังวีตาราเกี เีหิปะกามุงเนสังโรมัมปิอินชัยุงสเปวิชิตาสังฆมาพยาติตายาสสินโนมูทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ